ความน่ากลัวของผีนางตะเคียนถือว่าเป็นอีกจุดเด่นที่ทำให้เธอเป็นหนึ่งในผีไทย ที่คนไทยรู้จักและหวาดกลัวกันมานานโดยเฉพาะในชนบทที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะ ความน่ากลัวของผีนางตะเคียนมีทั้งด้านรูปลักษณ์พฤติกรรมและอิทธิฤทธิ์ต่างๆ เช่น 1. รูปร่างหน้าตา ถึงจะเป็นหญิงสาวสวยนุ่งห่มชุดไทยโบราณ แต่บรรยากาศที่ปรากฏตัวมักเป็นช่วงกลางคืนบางทีกลางป่าหรือริมแม่น้ำ ใบหน้าอาจซีดขาวโพลนไร้ชีวิตหรือบางครั้งเห็นแต่เงาหรือวิญญาณลอยอยู่บนต้นไม้ มีคนเล่าว่าถ้าเจอจริงๆ จะมีลมเย็นวูบและได้กลิ่นหอมของดอกไม้ไทยอย่างกลิ่นดอกพิกุล ดอกมะลิซึ่งเป็นสัญญาณว่าผีกำลังอยู่ใกล้ 2. พฤติกรรมหลอกหลอน มักหลอกคนที่มาทำลายต้นตะเคียนเช่นฝันร้ายเห็นผีในบ้านเสียงผู้หญิงหัวเราะหรือร้องไห้ในเวลากลางคืน บางคนถูกผีตามรังควานจนเจ็บป่วยหรือมีอาการทางจิตใจเพราะไปลบหลู่หรือล้อเลียน มีกรณีที่เล่าว่าผีนางตะเคียน เข้าสิง คนโดยเฉพาะผู้หญิงเพื่อพูดผ่านร่างนั้น 3. อิทธิฤทธิ์ มีความเชื่อว่า นางตะเคียนมีอำนาจเหนือธรรมชาติ เช่น ทำให้คนฝันเห็นเลขเด็ดหรือทำให้ของเคลื่อนไหวเองได้ เชื่อกันว่าเธอสามารถหวงของ ถ้าเอาไม้ตะเคียนไปใช้โดยไม่ขออนุญาต บ้านหรือเรือนอาจมีอาเพศแปลกประหลาด ผีนางตะเคียนมักไม่ยอมให้ใครลบหลู่ศาลหรือของที่ตั้งบูชาเธอเช่นผ้าแพรชุดไทยหรือเครื่องเซ่น สรุป ถึงแม้ผีนางตะเคียนจะไม่ดุร้ายแบบผีบางประเภท แต่ความเงียบเย็นลึกลับและพลังเหนือธรรมชาติของเธอทำให้คนรู้สึกขนลุกและไม่กล้าท้าทาย ยิ่งมีเรื่องเล่าประกอบจากชาวบ้านยิ่งเสริมความน่ากลัวเข้าไปอีก